สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาแล้วนะคะ กลับมาพบกับเอเหมือนเดิมนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากๆนะคะกับชีวิตตัวเองนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตชีวิตตัวเองให้เพื่อนๆได้ทราบกันว่าตอนเนี้ย เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ก่อนหน้านี้เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนะคะ เกี่ยวกับการย้ายนะคะ ก็คือเอได้ย้ายบ้านจากฝั่งเกาะใต้นะคะ ย้ายขึ้นมาเกาะเหนือนะคะ ก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆนะคะ การย้ายบ้านเป็นเรื่องที่เหนื่อยสุดๆเลยนะคะ ก็ได้ทำการขนของขึ้นรถนะคะ แล้วก็เอารถขึ้นบนเรือเฟอร์รี่ลำใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อที่จะข้ามจากเกาะใต้นะคะ ขึ้นมาเกาะเหนือนะคะ เพราะว่าประเทศนิวซีแลนด์เขาจะมีสองเกาะที่แยกกันอยู่ระหว่างมหาสมุทรนะคะ ส่วนมากเขาจะย้าย ถ้าเขาย้าย ถ้าย้ายบ้านจากฝั่งอีกเกาะหนึ่งไปเกาะหนึ่งส่วนมากเขาจะเอารถขึ้นเรือมานะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่เมืองเวลลิงตันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ย้ายมาได้อ๋อเกือบเกือบสองเดือนแล้วแหละนะคะ แล้วก็ ที่ห่างหายไปเกี่ยวกับการทำคลิปเนี่ย อะไรๆก็เพิ่งจะลงตัวนะคะ เพราะว่าการที่เราย้ายบ้านนี้นะคะ มันมันยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องการหาที่พักนะคะ เพราะว่าประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย ถ้า เราจะ พักที่ไหนสักที่เราจะไปเช่าบ้าน ถ้าเราไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง หรือว่าจะไปเช่าห้องเช่าอพาร์ตเมนต์เงี้ย มันเป็นเรื่องที่ ยากมากๆนะคะ ตอนแรกย้ายมามา จากเกาะใต้เนี่ยขึ้นมาเกาะเหนือ ยังไม่มีห้องเลยนะคะ ยังไม่มีที่อยู่ จะต้อง ขอมาพักอยู่กับเพื่อนก่อนนะคะ แล้วก็ ถึงจะสามารถที่จะค่อยๆหาที่พักเป็นของตัวเองได้นะคะ ก็เริ่มจาก การ สมัครแอปพลิเคชันสมัครเป็นผู้เช่านะคะ เข้าไปในแต่ละที่ที่เราอยากจะไปอยู่ อย่างเช่น เราเลือกที่จะเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ เพราะว่าบอกตรงๆนะคะว่าในเวลลิงตันนะคะ ที่พักแพงมากๆ ที่พักหายาก แล้วก็เป็นห้องเล็กๆนะคะ ถ้าอยากจะได้บ้านเป็นหลังเนี่ย ขอบอกเลยว่าราคาเนี่ยเหยียบพันดอลลาร์ต่อ week นะคะ ไม่ได้ต่อเดือน ที่นี่เขาจะเก็บค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นเดือน แต่ว่าค่าเช่า ค่าที่จอดรถอะไรเงี้ยจะเก็บเป็นอาทิตย์ การที่เราอยากจะเช่าห้องหนึ่งห้องนะคะ เราก็จะต้องทำการยื่นใบสมัครเข้าไปในแต่ละห้องนั้นนะคะ สมมติว่าห้องเนี้ยที่ได้มาเนี่ยนะคะ กว่าจะได้นี่ก็เป็นลำดับที่สามที่สี่ในการที่สมัคร สมัครเพื่อที่จะเป็นผู้เช่านะคะ ที่นี่นะคะ เขาจะเลือกผู้เช่า ผู้เช่าไม่สามารถที่จะ เลือกห้องได้ หรือว่าสามารถเลือกได้ก็แล้วแต่โอกาสของคนนั้น อาจจะฟลุก หรือว่าอาจจะ มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมที่คิดว่าเจ้าของบ้านเขาต้องเลือกเราแน่ๆนะคะ ที่นี่นะคะ ห้องแต่ละห้อง บ้านแต่ละบ้านเขาจะมีเจ้าของบ้าน แล้วเขาจะใช้บริการเอเจนซี่บริษัท เขาเรียกว่าเป็นบริษัท property นะคะที่ดูแลนะคะดูแลห้องดูแลห้องเช่าและบ้านเช่านั้นๆจะเขาจะมีเป็นหลายบริษัทเลยนะคะเราสามารถที่จะเลือก บริษัทได้หรือว่าเราจะเลือกบ้านเลือกห้องนะคะก็ขึ้นอยู่ว่า เราไปเลือก location ไหนอยู่ตรงส่วนไหนของเมืองอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นเอมาอยู่เวลลิงตันเอจำเป็นที่จะต้อง อยู่ในโซนเมืองนะคะเพราะว่าในโซนเมืองเนี่ยใครๆเขาทราบกันดีเลยว่า ไม่สะดวกในการที่จะใช้รถเพราะว่าหนึ่งค่าที่จอดรถแพงมาก ต่อวันจ่ายเป็นชั่วโมงนะคะไม่ได้จ่ายเป็นวันถ้าเป็นวันก็อาจจะวันละ สามสิบถึงสี่สิบ ดอลนะคะแล้วก็หาที่จอดรถยากนะคะแล้วก็รถติดนะคะแล้วก็ ขับเนี่ยมันจะเป็นทางแบบ one way ด้วยนะคะต้องรู้เส้นทางในเมืองนะคะบางทีเราไปเส้น รถบัสวิ่งเขาห้ามวิ่งก็โดนนะคะต้องวิ่ง เส้นที่วิ่งปกติแล้วก็ต้องดูว่ามันเป็นยูเทิร์นไหมห้ามเข้าตรงนั้นหรือเปล่าแล้วก็ ความเร็วในการขับรถในเมืองก็ต้องคอยดูอย่างเช่นให้ขับสามสิบ ห้าสิบนะคะถ้าขับเกินก็อาจจะโดนค่าปรับนะคะโดนตำรวจจับอะไรอย่างนี้นะคะก็ซึ่งการขับรถในเมืองเวลลิงตันก็ค่อนข้างยากถ้าคนที่ไม่ชำนาญก็อาจจะงงๆมาพูดถึงเรื่องห้องต่อห้องที่จะเช่าเนี่ยมันก็ต้องแบบ สมัครเข้าไปก่อนแล้วเป็นผู้เช่าแล้วก็ต้องไปดูนะคะห้องนี้ห้องนั้นเป็นยังไงก็ต้องนัดเขาด้วยนะคะว่าวันไหนเขาว่างที่จะพาเราเข้าไปดูนะคะเราก็ถ้าเราสนใจเราก็จะต้อง ยื่นไปสมัครเป็นผู้เช่าเข้าไปนะคะแล้วก็ถึงเวลา วันที่เขาจะคัดเลือกผู้เช่าสมมติห้องหนึ่งมีผู้เช่า มีผู้สนใจไปดูแล้วก็ยื่นไปสมัครเนี่ยประมาณยี่สิบรายเอาจริงๆมีห้องหนึ่งนะ ไปดูเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นวันเดียวนะผู้ผู้ที่สนใจที่จะมาดูนะเกือบยี่สิบคนห้องนั้นสรุปไม่ได้นะเขาก็จะมีการแบบ ส่งอีเมลมาบอกนะว่าได้ไม่ได้หรือว่าให้ห้องนี้มีคน ได้มีการให้ผู้เช่าเช่าไปแล้วนะคะเราก็จะต้องหาห้องใหม่นะคะแล้วก็เราก็ต้องเริ่มมองหาที่ใหม่นะคะแล้วก็นัด เอเจนซี่ว่าวันไหนเราจะเข้าไปดูได้บ้างก็เออนัดไปดูหลายๆที่แหละบางที่ก็ไม่โอเคเราอยากจะมีเครื่องซักผ้าอยากจะมีครัวอยากจะมีห้องน้ำเราก็ต้องแบบ เลือกเลือกนิดนึงนะประมาณ ห้าหก ที่มั้งนะคะถึงได้ห้องนี้นะคะเดินไกลนิดนึง แล้วก็รถก็ต้องเสียค่าที่จอดรถนะคะรถก็ไม่ได้ใช้ห้องน้ำในตัวมันก็มีเครื่องซักผ้ามันก็มีครัวเล็กๆไว้ทำอาหารมันเสียอย่างหนึ่งมันไม่มีระเบียงแล้วก็ ที่ตากผ้ามันไม่มีเราต้องตากในห้อง มันก็เลือกมากไม่ได้นะทุกคนว่า เราต้องการในสิ่งที่เราอยากได้แต่มันมันอาจจะแบบขัดใจเรานิดนึง เพราะว่า ห้องในเมืองเวลลิงตัน หายากแล้วก็ผู้คนเข้ามาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาเยอะ เขาก็หาห้องเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่เคยไปดูห้องห้องนึง คนมาดูเกือบ ยี่สิบ คน แสดงว่าคนหาห้องค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นห้องไหนที่ เราสมัครไปแล้วเราได้เราก็ต้องรีบเอาไว้ก่อนถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวห้องต่อไปแล้วเกิดเราสมัครไปมันไม่ได้อีกอะเราก็ บางทีเราจำเป็นที่จะต้องเข้ามาพักวันนี้วันนั้น แล้วตอนนี้นะคะ มาอัปเดตชีวิตเพื่อนๆให้ฟังก็คือ ย้ายเข้ามาแล้วนะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เอยังไม่ได้มีงานทำกำลังมองหางานอยู่แต่ว่าตอนนี้นะคะเอ ได้ไปลงสมัครเรียนนะคะ เรียนภาษาอังกฤษ ซึ่ง ถ้าเป็น resident นะคะ สมัครเรียนได้ได้โดยที่รัฐบาลช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเรียน ก็คือเรายังไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการเรียน ก็ตอนนี้ก็ไปเรียนหนังสือไปเรียนภาษาอังกฤษทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เรื่องงานก็กำลังมองหาอยู่ ถ้าทำงานก็คงจะทำวันที่มีเวลาที่สะดวกอย่างเช่นวันหยุดอะไรอย่างนี้นะคะ เสียงอะไรอะนะคะ แล้วก็เหตุผลที่ ย้ายมาย้ายมาเวลลิงตันทำไมย้ายด่วนนะคะ มีเหตุผลจริงๆ แต่ว่า ยังขอไม่เล่าให้เพื่อนได้ฟังตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ยังคงมีปัญหาอยู่ แล้วก็บอกได้เพียงว่ามันเป็นเรื่องที่มีปัญหาเราเลยต้องย้ายมานะคะ ถ้า วันไหนเรา เราวันไหนที่เอพร้อมก็สะดวกนะคะ เราก็สามารถที่จะมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังได้ จะมาเล่าให้ฟังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะคะ เอาผัดลงไปข้างล่างอพาร์ตเมนต์จะ เอาขยะไปทิ้งนะคะ แล้วก็จะไปซื้อของ ที่ร้านค้าแถวนี้ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูนะคะไปดู บรรยากาศข้างนอกกันนะ ห้องมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นครัว ข้างนอกกัน เสียงอ่า alarm ไฟ มันดังอะไฟไหม้อะ ตอนที่อัดคลิปอยู่เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่า ที่นี่มันมีห้องทิ้งขยะนะคะ เราจะต้อง รวบรวมขยะแล้วเราก็ จะต้องออกไปทิ้งนะคะ ไป ออกไป มันมืดมันก็เปิดไฟให้อัตโนมัติ ปิดไฟก่อน ล็อกประตู กุญแจมายัง มันมีประตูสองชั้น หนักมากประตู ทุกคน นี่บรรยากาศ บางทีเราจะอยู่ ตึกข้างหลังนะคะ มันจะติด เขาเรียกว่าอะไรอะ ติดมันเขาทำกั้นระหว่างภูเขาฝั่งทางโน้นเนาะ มันก็จะน่ากลัวนิดนึง แต่แล้ว มันมีไฟตลอด ตรงนี้ก็จะ มันมีลิฟต์ด้วย แต่เราไม่ใช้ เพราะว่ามันไม่ได้ไกล นี่ก็เป็นทางเดิน เพื่อที่จะไป ทิ้งถังขยะ บรรยากาศ อพาร์ตเมนต์ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องเยอะ แล้วก็มี แล้วเราไปทิ้งขยะ แล้วเราก็ไปซื้อของกัน ที่นี่นะคะ ห้องราคา อาทิตย์ละ สี่ร้อยยี่สิบ เริ่มตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบ ขึ้นมั้ง ถ้าห้องเล็กก็ สามร้อยเก้าสิบ ห้องใหญ่ก็ ห้าร้อย กว่า หกร้อย อะไรก็มี มันมีห้องแบบห้องใหญ่แบบมีห้อง ห้องนอน สองห้องอะไรด้วยนะ เดี๋ยว ต้องสแกน ต้องสแกน Security เขาดีนะคะ รักษาความปลอดภัยเขาดี เขาจะมี ที่แบบ ไม่ให้เข้าเลยอ่ะ อย่างเช่นอันนี้คนข้างนอกก็เข้าไม่ได้ ต้องมีบัตร ตรงนี้เราก็ต้องใช้บัตรสแกน ไม่ ไม่มีมือ คนไม่มีบัตรก็จะเข้ามาไม่ได้ อันนี้จะเป็น ที่จอดรถ จอดจักรยาน ตู้จดหมาย ถ้า เป็นอย่างนี้นะคะ ห้องเยอะมาก แล้วห้องขยะจะอยู่ชั้นนี้ นี่ห้องขยะ ค่อนข้างเหม็นเลย เราก็ต้องรีบเข้าไปแล้วรีบออก Rubbish room อื้อหือ เหม็นสุดๆจะมีรีไซเคิล แล้วก็อันนี้ขยะ เปียกนะคะ เปิดไว้ได้ไหมอะ อันนี้รีไซเคิล ทิ้งไปเลย เฮ้ย ยกเว้นแก้ววะ ไม่มีแก้วมั้งเนาะ ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ขยะเปียก เหม็นมาก ปะ เขามีกล้องด้วย เดี๋ยวเขาว่าเรามาถ่ายทำไม เหม็นมาก แล้วนี่ก็เป็นตู้จดหมาย เรามาไขดู ไม่มีจดหมาย เราก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตต่อ ออกไงนี่ ก็ต้อง การ์ด จะออกประตูมันออกไม่ได้ ก็ต้องมากดตรงนี้ก่อน แล้วเราไปซื้อของ ร้านตรงนี้นะคะ มันใกล้ มันไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรอก แต่ว่าเราขี้เกียจไปไกล พันเมนู ร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ต จะปิด ทุ่มครึ่ง เราไปซื้อนมกัน พอเข้าไปซื้อนม ราคาแพงกว่าซูเปอร์นิดนึง แต่ก็ต้องซื้อเพราะว่ามันไม่ต้องเดินไกล เราก็เดินดูของกินนิดนึงนะ นี่เจอทุเรียน ทุเรียนไทยแต่แพงมาก ขนมเยอะแยะมากมาย ขนมไทย ขนม ฝรั่ง ขนมจีน ญี่ปุ่น เกาหลีอะไรมีหมดเลย โอเค เราได้นมมาแล้วนะคะ ซื้อนมอย่างเดียว มันเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตคนจีนนะคะ ร้านจีนนั่นแหละ เรากลับ ขึ้นสู่ห้องของเรานะคะ ตึกนี้นะคะ จะเข้าจะออก ต้องใช้ คีย์การ์ด ตลอดนะคะ ก็คือเป็นระบบ ความปลอดภัย ที่ดีเยี่ยม แล้วเวลาออก ก็ต้องทัชตรงนี้ ไม่งั้นก็ออกไม่ได้ คือถ้าคนที่เข้ามาแล้วไม่มีการ์ด ถ้าไม่มีการ์ดแล้วแอบเข้ามา เขาจะออกไม่ได้ เพราะว่าประตูแต่ละประตูจะมีให้สแกน คีย์การ์ด ก็คือถ้าแอบเข้ามาจะต้องรอคนมาเปิด อย่างนี้ ถึงจะเข้าไปได้ มันถึงจะเข้ามาข้างในอย่างนี้ได้ แล้วโซนตรงตรงกลางนี้มันก็ทำให้แบบมีความสดชื่นนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนมาทำอะไรนะ ตึกนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่ง เวลาทำกับข้าวเขาจะปล่อยออกทางตัวดูด แล้วกลิ่นนี่คลุ้งทั่วเลย เหมือน มันวนอยู่แถวเนี้ย กลิ่นมันก็วนอยู่แถวเนี้ย เพราะว่ามี ปล่องตัวดูดออกทุกห้อง เพราะว่าเขามีครัวในห้องให้ ห้องที่แพงหน่อยก็จะมีระเบียง ห้องที่ ด้วย ห้องที่ถูกก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะไม่มีระเบียงนะตากผ้าก็ลำบาก กลับ ขึ้นห้อง มีลิฟต์แต่ไม่ใช้เนาะ แต่ว่าข้างหลังมันอาจจะแบบ ไม่ค่อยสวยนะ แต่ก็ อยู่ๆไปเถอะ ระเบียงมีแค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันดีกว่า กลับเข้าไปในห้องเดียว เหนื่อยมาก เดินไปแค่นี้เอง เป็นไงบ้างทุกคนบรรยากาศของอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ ก็วันนี้เอมาอัปเดตชีวิตนะคะ หลังจากที่ได้ย้ายจากเกาะใต้มาเกาะเหนืออยู่ที่เมืองเวลลิงตันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อัปเดตให้คร่าวๆให้เพื่อนๆได้รู้กันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ เอที่เอเคยบอกว่าจะอัปจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงต้องย้ายบ้านด่วนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีเหตุผลที่จำเป็นมากๆนะคะเดี๋ยวจะ ถ้ามีโอกาสจะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่ามันมีเหตุผลอะไรนะคะ วันนี้หน้าตาก็จะอิดโรยหนึ่งเพราะว่าเพิ่งเลิกเรียนมานะคะ แล้วก็ตื่นเช้าทุกวันหน้าตามันก็จะแบบเป็นอย่างนี้นะคะ เอาเป็นว่า วันนี้นะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มาอัปเดตชีวิต ปัจจุบันตอนนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็พาไปดูอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะ ว่าอพาร์ตเมนต์ที่เออยู่เนี่ย อาทิตย์ละ สี่ร้อยยี่สิบ นะยังไม่ยังไม่ได้รวมค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าที่จอดรถยังไม่รวมนะในจ่ายต่างหากนะคะ จ่ายเป็นอาทิตย์นะคะรายอาทิตย์อาทิตย์ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ไปคูณกับ rate เงินไทยปัจจุบัน ยี่สิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ก็จะได้เป็นค่าเช่าต่อรายอาทิตย์ แล้วเอาไปคูณ สี่ อาทิตย์ต่อเดือน จะเป็นค่าเช่ารายเดือน ซึ่งยังไม่รวมค่าไฟ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าที่จอดรถนะคะ ยังไม่รวมนะคะ เพราะฉะนั้นค่าครองชีพที่นิวซีแลนด์ แล้วก็ที่เวลลิงตันเนี่ย ช่วงนี้ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเป็นคลิปอื่นละกันที่จะมาเล่าให้เพื่อนฟังว่ามันสูงยังไง แล้วเพื่อนๆจะต้องทำยังไง ต้องเตรียมตัวยังไงนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็มานั่นแหละมาอัปเดตนะ อัปเดตชีวิตนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม อัปเดตชีวิต คลิปต่อๆไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเอจะถ้ามีเวลาเอจะถ่าย ชีวิตการที่ต้องมาเป็นนักเรียนนักเรียนที่ต้องมาเรียนในคลาสในโรงเรียนใน college ที่ต้องมาเรียนกับรุ่นน้องรุ่นเด็กๆนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่อายุมาก ซึ่งที่คลาสเนี่ยมันสามารถเรียนได้หลายๆ ช่วงอายุเลยไม่จำกัดว่าเราจะต้องอายุน้อยเท่านั้นอ่ะฝากติดตามแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศการไปเรียนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นการอัปเดตชีวิตต่อๆไป ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็ก็จะพยายามทำคลิปให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ ก็อาจจะแบบผสมผสมกันนะคะยังไงถ้าชอบนะคะ เอกก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ก็จะขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าค่ะ